ที่กูพูดอะไรนะ สวัสดีครับ วันนี้รายการภูลี่หนีห่าวภาษาจีนวันละหลายหลายคำเราอยู่กันที่สวนสาธารณะตำหนักน้ำใช่ป่าวะ เออโอ้ยเจ็บ สวัสดีครับ วันนี้รายการภูลี่หนีห่าวภาษาจีนวันละหลายหลายคำเราอยู่กันที่สวนตำหนักน้ำ ไปดูกันเลย เออ หน้าผา เฉียงหยาง เฉียงหยาง
สระน้ำ เผินดี เผินดี
ต้าหลี่ซือชูจือ ต้าหลี่ซือชูจือ แปลว่าโต๊ะม้าหินอ่อน โต๊ะม้าหินอ่อนต้าหลี่ซือชูจือโอเค สู้ต้นไม้ สู้ต้นไม้
ลู่ ทางเดิน ลู่ ทางเดิน
ตัวเรียน ออกกำลังกาย ตัวเรียนออกกำลังกาย
ชื่อหัวเตาสไลเดอร์ ชื่อหัวเตาสไลเดอร์ ปล่อยกูสิไอ้สัส
เฮ้ย
จ้า
ชาวผิง สนามหญ้า ชาวผิง สนามหญ้า
ตรงเสาไฟ ตรงเสาไฟ
โป๊ะ ลาจีถง ถังขยะ ลาจีถง ถังขยะ
มึงไม่เก็บให้หมดอ่ะ
ฉางเติ่งม้านั่ง ฉางเติ่งม้านั่ง
หาไข่เหี้ย พวกเราสี่คนขอลาไปก่อนข้อ